นั่งนะคะ เอาขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ขาขวาขัดเข่าซ้ายค่ะ ให้ก้นวางที่แมทเต็มๆนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น ยกมือขึ้น หายใจออกเอาศอกขวาดันเข่าขวาไว้ ดันลำตัวไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ยืดลำตัวขึ้นตรงๆนะคะ เปลี่ยนข้างนะคะ สลับข้าง หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออก บิดลำตัวเอาแขนซ้ายขัดขาซ้าย หันหน้าไปฝั่งตรงข้ามกับหัวเข่าที่ขัดนะคะ ค้างไว้สักสามลมหายใจนะคะ กางมือออกกว้างๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก เอาขาขวาไปข้างนิ้วก้อยค่ะ ใช้ความรู้สึกดันไปด้านหน้านะคะ การฝึกหยินนี่คือการให้เท้าหลัง แล้วค่อยๆยกมือขึ้นนะคะ มือถึงพื้นได้ไหม ถ้าไม่ได้เอาบล็อกช่วยก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ทำแบบจอยก็ได้ค่ะ แค่หายใจนะคะ หายใจเข้า ใช้ความรู้สึกดึงลมหายใจแล้วทิ้งสะโพกลงหาพื้นให้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้า พยายามใช้ความรู้สึกให้เท้าด้านหน้า หยั่งลากลงพื้น น้ำหนักอยู่ที่เท้าด้านหน้านะคะ หายใจออกปกติสบายๆ ขาด้านหลัง พยายามให้หน้าขาใกล้พื้นที่สุด หน้าเท้าด้านหลังให้แนบพื้นนะคะ ยิ่งทิ้งลำตัวยิ่งยืดนะคะ แล้วค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดันลำตัวหาพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ยืดสะโพก ยืดกระเบนเหน็บ หน้าขา หัวเข่า หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงมือกลับมาช้าๆ วางมือไว้ที่เดิมนะคะ ค่อยๆดึงสะโพกกลับไปด้านหลัง แล้วยกขากลับไปด้านหลังค่ะ เหมือนเวลาเรายืดเยอะๆนะคะ อาจจะเจ็บได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาดึงกลับต้องช้าๆนะคะ เพื่อการการอักเสบการฉีกของกล้ามเนื้อนะคะ ทีนี้เปลี่ยนข้างนะคะ มือวางไว้ที่เดิม หายใจเข้า หายใจออกยกขาซ้ายมาหามือซ้ายค่ะ มาหานิ้ว มาอยู่ตรงนิ้วก้อยมือซ้ายค่ะ ค่อยๆดึงลำตัวไปด้านหน้านะคะ ตั้งตัวขึ้นนะคะ ปลายเท้า ให้ ติดกับแมท หายใจเข้านะคะ ใช้ความรู้สึกส่งลมหายใจ ไปด้านหน้านะคะ ทิ้งน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าด้านหน้านะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้า เราทิ้ง ทิ้งความรู้สึกไว้ที่ขาด้านหน้านะคะ แล้วผลักลำตัวให้สะโพก ทิ้งน้ำหนักลงที่พื้นหน้าขาด้านขวา แล้วส่งความรู้สึกไปที่ปลายเท้าหน้าด้านขวานะคะ ให้หน้าเท้า ให้ด้าน ให้หน้าเท้าแนบพื้นนะคะ ถ้าส่วนไหนที่ติดพื้นเนี่ยพยายามส่งน้ำหนัก ให้ยึดติดพื้นให้มากที่สุดนะคะ แล้วหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกเท้ากลับคืนกลับมานะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับหยินโยคะนะคะ จะอยู่กับลมหายใจค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ค้างท่านานกว่าปกตินะคะ ค่อยๆนั่งทับส้นเท้านะคะ เอาสะโพกไปนั่งทับส้นเท้า แล้วยืดมือไปด้านหน้านะคะ ก้มศีรษะลงหาเสื่อนะคะ ท่านี้จะเป็นท่าแก้จากท่าเมื่อกี้ที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อเยอะๆนะคะ สักอยู่ในท่านี้สักห้าลมหายใจนะคะ เพื่อความผ่อนคลายนะคะ หยินโยคะนี่คือ อยู่กับลมหายใจและการค้างท่าให้มีสมาธิให้มากที่สุดนะคะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ต่อไปเราจะทำท่าผีเสื้อนะคะ บัตเตอร์ฟลายนะคะ ปกติเราจะดึงชิดนะคะ เท้าทั้งสองข้างจะดึงชิด แต่รอบนี้เราจะเอาห่างออกจากลำตัวนะคะ ช้อนก้นทั้งสองข้างเอามือวางไว้ ที่หน้าขานะคะ แล้วเอามือ หายใจเข้าเอามือวาง วางด้านหน้าเสื่อนะคะ ถ้าเอาศอกวางได้ให้เอาศอกวางที่เสื่อนะคะ เมื่อไหร่ที่หลังแอ่นให้ยืดก้นกลับไปที่พื้นนะคะ เข่าไม่ต้องถึงพื้นก็ได้นะคะ ฝึกใหม่ๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกส่งความรู้สึกไปที่หลังนะคะ แล้วดันลมหายใจไปตามแนวกระดูกสันหลังนะคะ ให้ก้นหนักๆลงที่พื้น สายตามองไปด้านหน้าค่ะ แล้วหายใจออกค่ะ หายใจเข้าใช้ความรู้สึกเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วส่งลมหายใจไปที่กระดูกรองนั่งทั้งสองข้าง ท่านี้จะช่วยยืดทั้งกระดูกสันหลัง สะโพก ข้อต่อสะโพก ใครที่มีปัญหาสะโพกตึงจะช่วยได้นะคะ สำหรับท่านี้นะคะ หายใจค้างไว้นะคะ ยิ่งเราค้างอาสนะนานจะถูกยืดเส้นเอ็นข้อต่อ จะได้ทำงานมากขึ้นนะคะ หายใจเข้าออก หายใจเข้า แล้วส่งความรู้สึกของลมหายใจไปที่ก้นกบ ให้สะโพกทิ้งลงหาเสื่อให้มากที่สุดค่ะ แล้วหายใจเข้าค่อยๆสไลด์ลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆพับขามาตรงกลางแล้วค่อยๆวางเท้าลงนะคะ ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ